สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารชุดสำคัญนะคะ ที่เป็นเหมือนหัวใจของภาคพันธสัญญาใหม่ในพระคัมภีร์เลยค่ะ
ครับผม
มีทั้งเรื่องราวชีวิตคำสอน มีจดหมายส่วนตัวด้วย แล้วก็ บันทึกนิมิตที่อาจจะดูลึกลับหน่อยๆ น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ จริง ๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ ลองมาสกัดเอาความคิดหลักๆ หรือว่าช่วงเวลาที่แบบมันน่าจดจำจริง ๆ ออกมานะครับ เพื่อให้พอเห็นภาพรวมว่าสาระสำคัญที่ข้อความเหล่านี้อยากจะสื่อเนี่ยคืออะไรกันแน่
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาที่กลุ่มแรกเลยที่เราเรียกว่าพระกิตติคุณนะคะ อย่างมัทธิว มาระโก ลูกายอห์นเนี่ย สิ่งที่ รู้สึกได้ตั้งแต่แรก ๆ เลยก็คือ วิธีการสอนของพระเยซูคือท่านสอนแบบมีพลังมีอำนาจในตัวเองนะคะ มันต่างจากพวกครูสอนศาสนาหรือธรรมจารย์ในยุคนั้นแบบชัดเจนเลยค่ะ อย่างที่เขาบันทึกไว้หลายตอนเลย
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องอำนาจในการสอนนี่น่าสนใจมากคือ มันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวไงครับ แต่มันมาพร้อมกับการกระทำด้วย อย่างการรักษาคนป่วย อย่างที่บอกไปการรักษาคนโรคเรื้อน
อืม ค่ะ
หรือเคสที่แบบเพื่อนๆหย่อนคนงอยลงมาจากหลังคา อันนั้นก็ด้วย หรือแม้แต่การห้ามพายุในทะเลสาบ สิ่งเหล่านี้มันทำให้คนทึ่งมากครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย วิธีการสอนของท่านที่มักจะใช้คำอุปมาอย่างเรื่องคนหว่านพืชในมัทธิว
ค่ะ เข้าใจง่ายดีนะคะ
ครับ แล้วก็คำสอนที่มันท้าทายความคิดเดิมๆของคนยุคนั้นมากๆ เช่นการไม่ตัดสินคนอื่น หรือที่พีคสุดๆ ก็คือให้รักศัตรู ซึ่งมันสวนกระแสสังคมยิวโรมันตอนนั้นแบบสุดๆ เลยครับ มันก็เลยไม่แปลกที่จะสร้างแรงเสียดทานกับกลุ่มผู้นำศาสนาเดิม
อ๋อ พวกฟาริสีที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกฟาริสีที่เขาจะเคร่งเรื่องธรรมบัญญัติแบบเป๊ะๆตามตัวอักษรมากๆ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้จากคำสอนแล้วก็การกระทำที่ดูทรงพลังของพระเยซูในพระกิตติคุณเนี่ย พอมาถึงหนังสืออีกเล่มคือกิจการเนี่ย อันนี้เหมือนเราจะเห็นภาพขยายเลยนะคะว่าคำสอนเหล่านั้นมันก่อร่างสร้างชุมชนผู้เชื่อยุคแรกขึ้นมายังไง
อืม ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ผมว่าคือการกลับใจของซาโล
อ๋อ คนที่ตอนแรกข่มเหง Christian มากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลยที่เรารู้จักกันในชื่อเปาโลเนี่ยแหละ จากคนที่เคยแบบไล่ล่าจับกุม กลายมาเป็นเหมือนกระบอกเสียงคนสำคัญไปเลย
โห พลิกเลยนะคะ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเปิดรับคนต่างชาติ หรือคนที่ไม่ใช่ยิวเข้ามาในความเชื่อ อย่างเรื่องของนายร้อยโครเนเลียสในกิจการบทที่ 10 เนี่ย อันนี้เป็นการขยายวงความเชื่อออกไปกว้างกว่าเดิมมากๆเลยครับ ถือเป็นก้าวใหญ่ของศาสนาคริสต์เลยนะ
พอความเชื่อมันขยายวงกว้างออกไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงพวกจดหมายฝากต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่เปาโลหรือคนอื่นๆ เขียนไปถึงคริสตจักรตามเมืองต่างๆ เนื้อหาก็น่าจะเน้นเรื่องการให้คำแนะนำสั่งสอนให้กำลังใจอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะเพราะอยู่กันคนละที่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ จดหมายเหล่านี้กลายเป็นเหมือนคลังคำสอนสำคัญเลย ทั้งเรื่องหลักความเชื่อ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของ Christian แกนหลักๆ ก็จะมีอย่างเรื่องความรอดที่ไม่ได้มาจากการทำตามกฎแบบเป๊ะๆ แต่มาจากความเชื่อในพระเยซู อันนี้เปาโลอธิบายละเอียดมากในจดหมายถึงชาวโรม
ค่ะ
หรือการเน้นย้ำเรื่องความรักว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อันนี้ดังมากๆใน1โครินธ์บทที่ 13 ที่คนชอบอ้างถึงกันบ่อย
อ๋อ บทแห่งความรัก
ๆ ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างคือ การเชื่อมโยงระหว่างความเชื่อกับการกระทำ คือเชื่อแล้วมันต้องแสดงออกมาในการใช้ชีวิตด้วย ไม่ใช่แค่คิดในใจ อันนี้ยากอบจะเน้นมากๆเลย หรือที่เปาโลเขียนในโคโลสีบทที่ 3 ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับ ว่าให้ดำเนินชีวิตให้มันสอดคล้องกับความเชื่อใหม่
อ๋อ เหมือนเป็นการย้ำว่าความเชื่อไม่ใช่แค่เรื่องในใจอย่างเดียว แต่ต้องแสดงออกเป็นการกระทำด้วย แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องการอดทนต่อความยากลำบากด้วยใช่ไหมคะ เห็นพูดถึงในหลายฉบับเหมือนกัน
อันนี้สำคัญมากครับ เพราะต้องไม่ลืมว่า Christian ยุคแรกนี่เผชิญการต่อต้าน การข่มเหงเยอะมาก
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ จดหมายอย่างหนึ่งเปโตรหรือฮีบรูเนี่ยเลยเน้นให้กำลังใจ ให้ยืนหยัดมั่นคง อย่าท้อถอย โดยชี้ไปที่แบบอย่างของพระเยซูเอง แล้วก็ความหวังในอนาคต คือเป็นการประคับประคองจิตใจของชุมชนที่กระจัดกระจาย แล้วก็เจอความกดดันเยอะครับ
ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเล่มสุดท้ายที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอ่านยากทำความเข้าใจยากที่สุดก็คือวิวรณ์เล่มนี้เต็มไปด้วยภาพสัญลักษณ์ นิมิตแปลกๆเยอะมากเลยค่ะ สารหนึ่งคริสตจักร7แห่ง ภาพลูกแกะหรือพระเมษสปดก การพิพากษาบาบิโลน แล้วก็มีเลข 666 อีก ดูลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะ
จริงครับว่าภาษาสัญลักษณ์ในวิวรณ์นี่เยอะมากจริง ๆ แต่ถ้าเราลองมองทะลุภาพเหล่านั้นไปนะครับ แก่นสำคัญของวิวรณ์จริง ๆ คือการให้ความหวัง แล้วก็กำลังใจแก่ผู้เชื่อที่กำลังทุกข์ยากในตอนนั้น มันพูดถึงการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว ระหว่างอำนาจของพระเจ้า กับอำนาจที่ต่อต้านพระองค์ อย่างเลข 666 ที่คนสนใจกันเยอะแยะเนี่ย ก็มักจะถูกตีความว่าอาจจะหมายถึงอำนาจของจักรวรรดิโรมันในตอนนั้น หรืออาจจะเป็นพลังอำนาจใดๆก็ตามที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์แทนมันน่าชั่วร้ายอะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นครับ แต่หัวใจหลักจริง ๆ คือภาพของชัยชนะสุดท้ายของพระเจ้า การสร้างโลกใหม่ ฟ้าสวรรค์ใหม่ แผ่นดินโลกใหม่ แล้วก็เป็นการปลอบโยนให้ผู้เชื่อเนี่ยอดทนสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด ไม่ว่าจะต้องเจออะไรก็ตาม
โหฟังดูแล้วภาคพันธสัญญาใหม่นี่มีครบทุกรสจริง ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องราวชีวิตที่เข้มข้น การเติบโตของชุมชน คำสอนที่ลึกซึ้ง ไปจนถึงภาพอนาคตที่ให้ความหวัง
ใช่เลยครับ มันเป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากจริง ๆ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ แล้วก็อยากชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องเงินตะหลั่นในมัทธิว ที่คนรับใช้ต้องเอาเงินไปทำให้เกิดผลไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆ
อือหือ
ไปจนถึงคำสอนแบบตรงๆ เลยในจดหมายของยากอบ ที่บอกว่าความเชื่อที่ไม่มีการกระทำก็ตายแล้วคำถามที่น่าคิดมากๆ คือ ถ้าเราเป็นผู้ฟังในยุคแรกที่ได้ยินสารเหล่านี้ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ มันจะท้าทายให้เราเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตประจำวันของเรา การทำงานการปฏิบัติต่อคนอื่นยังไงบ้าง การเชื่อมโยงความเชื่อในใจกับการกระทำภายนอก ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจริง ๆ อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่ยังคงท้าทายผู้คนในทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ยุคแรกเท่านั้น